อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดี หน้าตาเราดูดีขนาดนี้ ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
การเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว
ประทับใจมากครับ กินแล้วก็ดีมากครับ
ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย เพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน เริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
อ่า
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายก็มาเจอเนี่ย ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
เค โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ คุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะ มันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกันแผงหนึ่ง
อ ม เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน หนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ด สิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามันมั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริง
เต็มสิบเลยค่ะ
เค โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดกี่ละ
เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย
ต้องใช้เงินหมดเลย
เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โหไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่ มัน มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
ใช่ พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
ที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะดีใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กิน เค โอ นะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรคความดันครับ
โรคความดันนะคะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบแปด ปีแน่นอนนะคะ ย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะ หรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะ บ้านหมุนนะคะ เดินไม่ได้นะคะ ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ สิบเม็ด
ประมาณ สิบ เม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะ
ประมาณสิบเม็ดก็
ห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลย
ห้าวัน อาการดีขึ้นมากปกติ
ใช่ไหมคะ ก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะอืม
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ก่อนที่พี่อ้อยจะทาน เค โอ ค่ะ พี่อ้อยมีอาการยังไงบ้างคะ
เอ่อมีอาการเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ พอเวียนหัวบ้านหมุนแล้วอะ
คือทำอะไรไม่ได้เลย
อืมทำอะไรไม่ได้เลยอ๋อ
นอนก็นอนนอนจะไม่ได้คือต้องต้องพิงข้างหลังค่ะ นอน
เหมือนนั่งนอนเอานั่งหลับนะคะ
นั่งหลับ ใช่จะนอนลงไปก็บ้านหมุน
อ๋อ คือนอนไปบ้านหมุนเลย
เดินก็ไม่ได้คือหัวนี่จะสะเทือนไปหมดเลยค่ะ
อืม แล้วปกติพี่อ้อยทำอาชีพอะไรคะ
คือค้าขายอยู่บ้านปกติเนี่ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเป็นก็คือทำค้าขายไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องหยุด
หยุด
หยุดเลยนะคะ ทำให้เสียโอกาสในการค้าขายเนาะ เสียรายได้ไปเลยวันนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทาน เค โอ ไปกี่วันคะที่อาการเริ่มดีขึ้น
สองกล่องค่ะ
สองกล่อง โอ้ทานไปแค่สองกล่องเองนะคะ อาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็หายไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะเริ่มดีตั้งแต่หนึ่งกล่องแรก
ใช่ค่ะ
ใครที่ทานอาหารที่เป็นของทอดของผัดนะคะ ใช้น้ำมันเยอะของมันเนาะเป็นประจำนะคะ ก็ต้องคอยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะมีอาการคล้ายๆพี่อ้อยเลยนะคะ พี่อ้อยมั่นใจไหมคะว่าที่หายอ่ะที่อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยของพี่อ้อยอ่ะหายเพราะผลิตภัณฑ์ เค โอ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีคะแนนอยู่สิบคะแนนเนี่ยพี่อ้อยให้ เค โอ กี่คะแนนดีคะ
สิบคะแนนเลยค่ะ
ให้เต็มสิบไปเลยนะคะ
ฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะ แล้วช่วงที่ไขมันมันขึ้นหรือว่ามีอาการเนี่ยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมันทรมานยังไงมันมีอาการยังไงอะค่ะ
เบา เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
ชาตามนิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ แล้วหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โหหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งเพลง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะเรียกได้ว่านะคะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารดีขึ้นนะคะ เพียงแค่สิบเม็ดหนึ่งแผงก็คือประมาณห้าวันเท่านั้นเองนะคะห้าวัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะเป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย
อืมค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ก็คือกินควบกับยาหมอนะคะ
อืมค่ะทำไมถึงทานยาหมอคะมีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ
โรคประจำตัวคือเบาหวานความดัน แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
โอ้เป็นหลายโรคนะคะแต่ว่า
สามโรคมา <laughs> สามโรคมาพร้อมกัน
ค่ะ
อาการมันก็หนักเนาะ
ค่ะ วันนี้นะคะใครที่มีอาการมึนหัว มีอาการบ้านหมุนนะคะ คอเลสเตอรอลสูงนะคะ ที่มีภาวะกับโรคเลือดนะคะ ท่านใดที่อยู่อยู่นะคะ ก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ จะช่วยในเรื่องนะคะ โรคบ้านหมุนนะคะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ จะช่วยให้ท่านนะคะ ได้สุขภาพกลับคืนมาแน่นอน ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เคโอ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
เยี่ยมมาก
เรียกได้ว่านะคะคะแนนเต็มสิบให้ร้อยนะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
ก่อนที่คุณพ่อจะทาน เค โอ อ่ะคุณพ่อมีอาการยังไง
ก็มันจะ มันจะมีวินเวียนเหมือนกับคนเมา
อืม
ก็พลานอนมันก็ จะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุนรถก็จะหมุนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ พอลุกนั่งขึ้นมามันก็ปกติถ้านอนมันก็จะมันก็เหมือนกับบ้านหมุน
ค่ะ อืม
มันเหมือนคนเมาอะ
ค่ะเห็นคุณพ่อเคยบอกว่าเคยวูบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคล้ายๆขับรถไปเหมือนกับจะวูบลง
อืม อ๋ออันตรายมากเลย
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็เหมือนเลยก็ต้อง ถ้ามันจะวูบเราก็ ต้องพักถ้าไม่พักก็กลัวอะไรเงี้ย
ต้องพัก จ้ะใช่หลังจากที่คุณพ่อทาน เค โอ ไปอะค่ะห้าถึงสิบวันเนี่ยคุณพ่อมีผลลัพธ์ยังไงบ้าง
ก็ ก็มันก็ดูสังเกตดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออเรานอนลงไปเอ๊ะมันก็ มันไม่มีวินเวียนขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วินเวียนละ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็ไม่เป็นแล้ว
ครับ ไม่ไม่เป็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ปกติ
อ๋อทานไปเพียงแค่ไม่ถึงกล่องเลยนะคะคุณพ่อ
ใช่ใช่ครับ
ใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะตัวนี้ไปทานได้เลยบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยเนี่ยเป็นสัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดตีบได้ใช่ไหมคะคุณพ่ออ่า
ใช่ใช่ครับผมโรคอย่างนี้มันเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นวันไหน
อ่าใช่
บางทีเราอยู่เฉยๆมันก็เป็นได้นะครับผม
อืมแล้วยิ่งขับรถด้วยรับส่งนักเรียนนะคะก็อันตรายมากๆเลยนะคะ
ใครดูอยู่ก็ ก็ลองดูนะครับไม่ไม่ไม่เชื่อก็ให้ลองดูตัวด้วยตัวเอง ว่ามันจะเป็นยังไงก็ให้ลองดูทานดูก่อน
ค่ะ
ถ้าคนอื่นมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อให้ลองดูได้ด้วยตัวเองนะครับ
จ้ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะ บ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยนะคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ ช่วยได้เลย สนใจสั่งซื้อโทรมาติดต่อพัดตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครที่มีอาการนี้นะคะ อย่าปล่อยให้สายเกินแก้รีบโทรมากันเลยนะคะ เค โอดีจริงๆ
เค โอ ดีจริงๆ
ผมเจ็บมาเยอะ สมจิตจงจอหอ เค โอ ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับผมสมจิตจงจอหอนะครับเป็นอดีตนักมวยนะครับเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ประเทศจีนนะครับหรือว่ากรุงปักกิ่งและตอนนี้ก็หลักๆก็คือรับราชการนะครับเป็นพันโทด็อกเตอร์สมจิตจงจอหอครับอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับและตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครด้วยนะฮะเป็นพิธีกรด้วยเป็น commentator ไปหลายๆรายการทางช่องทีวีนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอน นอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ รู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็เออไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นก็บอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยมเจ็ดแปดโรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าความรู้อยู่ในโทรศัพท์เรานี่นะครับ ไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ เค โอ นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็เลยมั่นใจก็ลองทานดูครับทานวันละหนึ่งเม็ดครับตอนเช้าใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้นแต่ผมว่าสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมากมันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไปหนึ่งเม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ